น้องน้องชื่ออะไรนะคะ น้องเอลีนะคะ
เยลลี่
เอลีน่ารักจังเลย
เอลิสนะคะ
Congratulations กับดรพิมพ์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ น้องเขินหรือเปล่า อ่า
นี่เลยเอาเอาพวงมาลัยมามอบให้คุณแม่ด้วย
ไม่เป็นไรขอบคุณมากเลยค่ะ และเราเดินทางมาถึงท่านสุดท้ายแล้วนะคะ
ท่านสุดท้ายแล้วนะคะซึ่ง
นั่นก็คือ
อ๋อเป็นท่านที่ติดภารกิจของเราเช่นกันค่ะแต่ว่าส่งกำลังใจมาแบบจัดเต็มเลยนะสำหรับ
ค่ะ
fifth runner up ท่านสุดท้าย mut หสิบสอง พระนครศรีอยุธยาคุณหมิวลลิตาหงสมาร์ทนั่นเองค่ะ
อ๋อ ก็คือน้องหมิวไม่สามารถเดินทางมาได้เพราะติดภารกิจจริงๆยังไม่ท่านสุดท้ายค่ะขออภัยจริงๆซึ่งเพราะฉะนั้นคือ
ใช่แล้ว เออ
มีการส่งสายสะพายให้กับน้องหมิวนะคะซึ่งขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับน้องหมิวนะคะลลิตาหงสมัครในการครองตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับห้ามิสไทยแลนด์สองพันยี่สิบสี่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ถูกต้อง และอีกหนึ่งท่านของเราค่ะพี่ขา
และอีกหนึ่งท่านค่ะ ถูกต้องค่ะ
ขอเสียงปรบมือกับเธอดังๆค่ะสำหรับ mut สามสิบสาม สกลนครนาตาเลียวาเนสทุกทอ
One S Picture Congratulations นะคะ
และ fifth runner up runner ของเรานั่นเองค่ะ
กับการดำรงตำแหน่ง Miss Thailand สอง Miss Thailand Fifth Runner Up นั่นเองนะคะ
นี่เลยนะคะโอ้โห เป็นหนึ่งคนที่แฟนๆรักเธอมากๆเลยจริงๆค่ะพี่อุ้ม
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะซึ่งวันนี้นะคะเธอสวยงามมากๆแล้วก็ได้รับตำแหน่งอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งครั้งนะคะแล้วก็บอกเลยว่าปลาบปลื้มใจแทนน้องทุกคนเลยซูดี้มันคือเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ความรู้สึกเราต้องถามว่ารู้สึกยังไงบ้างแล้วก็
ใช่แล้วค่ะ ถูกต้อง ใช่แล้วค่ะ
มีอยากจะบอกอะไรกับทางกองประกวดบ้างนะคะก่อนอื่นนะคะก็ขอขอบคุณนะคะทางแม่ปุ้ยและโอปอสุชาตาเช่นเดียวกันนะคะขอบพระคุณมากเลยนะคะเดี๋ยวเราเจอกันอีกเบรกแน่นอนนะคะได้ข่าวว่าโอปอเอาชุดมาแสนกว่าชุด
ขอบพระคุณค่ะ
นะคะอ่ะนาชาเลีย ขยับขวานิดนึงลูกขยับขวานิดนึงโอเคตรงกลางเลยนะคะอ่ะ
และนี่นะคะคือ Fifth Runner Up Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสี่ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ว้าวนี่คือการประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะคะอ่ะขออนุญาตสัมภาษณ์ความรู้สึกดีกว่าซูดี้เริ่มต้นด้วยคนแรกเลยฝั่งนี้อ่ะเราไล่ลำดับคนนับคนแรก
โอ้โห ได้เลยค่ะ ได้ฮะ
เอรี่อุ้ย นะครับทีละเอรี่รู้สึกยังไงบ้างลูกกับสายสะพายเส้นนี้ตำแหน่งนี้และสุดท้ายครอบครัวเดินทางมาแสดงความยินดีกับหนูถึงสถานที่นี้เลยคะเชิญค่ะ
ต้องขอบคุณแม่ปุ้ยแล้วก็ทาง ที พี เอ็น มากๆเลยค่ะที่ว่าปีนี้เป็นปีแรกที่ให้รางวัลกับ top สิบก็คือหนูกับแม่สายอ่ะคือโทรกันแบบยู เราเราได้สายสะพายกันแบบโทรกันดีใจกันอยู่สองคนแบบดีใจมากๆขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ
แล้วได้บอกกับครอบครัวรู้สึกยังไงบ้างครอบครัวที่มาวันนี้อะคะ
ก็คือหนูบอกว่าพ่อวันนี้พ่อต้องมานะเพราะลูกสาวได้สายสะพายคุณพ่อเป็นคนขี้เขินค่ะก็แบบโอเคยอมมาว่าแบบวันนี้ลูกสาวได้สายสะพายของตัวเองแหละ
โอ้ และตอนนี้พี่อยากจะยืนยันว่าคุณพ่อต้องภาคภูมิใจในลูกสาวเอรี่คนนี้
ถูกต้องค่ะ
นอกจากจะเป็นตัวแทนของ เอ็ม ยู ที อุตรดิตถ์จังหวัดอุตรดิตถ์เธอยังครองตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับห้า
ใช่แล้ว
Miss Thailand สองพันยี่สิบสี่ ค่ะขอบคุณนะคะเอรี่
โอ้โห
อ่าไปต่อเลยค่ะท่านที่สอง
และท่านถัดมาค่ะ
มาริสาสิไงบ้างลูก
สวัสดีค่ะทุกคนมาลีอีกแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ได้สายสะพายก็รู้สึกแบบดีๆ สวยมากเลยค่ะ แล้วอยากขอบคุณ M U T อีกครั้งหนึ่งนะคะที่ทำให้เราทุกคนมี experience ขึ้นเยอะมากเลย
เท่าไหร่ละยี่สิบสาม ไม่คนดูลดลงอ่ะ
ที่เราแบบ self growth a lot นะคะ
หรอ
เรามีความขอบคุณมากเลยค่ะ from T P N แล้วลีอยากบอกว่าถ้ามีความฝันแล้วถ้าเราไม่ได้ไม่เป็นไร
วันนี้ฉันเถอะ
Never give up, always keep on dreaming, because one day you will achieve anything
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้ก็เป็น
that you met you.
ว้าว Indeed.
Thank you guys.
ขอบคุณมากๆเลยนะคะน้องมะลินะคะ
Speech มากๆเลยค่ะ
นครราชสีมานั่นเองอ่ะอีกคนหนึ่งเป็นคนแรกที่
เออ นางบอกแล้วนางบอกแล้ว
เป็นเบอร์หนึ่ง เป็นคนที่แต่งตั้งตัวเองมาประกวดเป็นคนที่เขาเรียก
ค่ะ
เอาละค่ะทุกคนอันนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศ
เขาเรียกว่าไม่แต่งตั้งตัวเองจัดงานให้ตัวเองมาประกวดและเห็นความพยายาม
สำหรับการมอบสายสะพายให้กับ Fifth Runner Up นะคะสำหรับ
ลดน้ำหนักพิสูจน์ตัวเองจากคุณแม่ลูกหนึ่งกลายมาเป็นเขาเรียกผู้เข้าประกวดจนถึงวันนี้
มีทั้งหมดหกคนนะคะก็มีนาชาเลียนะคะดรพิมพ์น้องพีมนะคะแล้วก็
ครองตำแหน่งรองชนะอันดับห้ามิสไทยแลนด์สองพันยี่สิบสี่รู้สึกไงบ้างคะสาย
พี่ทราย
ต้องขอบคุณตัวเองก่อน
มาลีแล้วก็เอลี่นะคะแล้วก็มีอีกคนหนึ่งที่ยังไม่มาก็เป็นเจ็ดท่านนะคะก็คืออ่า
ขอบคุณตัวเองขอบคุณร่างกายที่ อดทนมากับหัวใจของทรายที่ทำให้มา
ลลิตาหงสมัติหรือว่าพี่หมิวของเรานั่นเองนะคะติดภารกิจเนาะ
แล้วก็อยากจะขอบคุณแฟนคลับขอบคุณที่ทำงาน ทรายภูมิใจมากกับการที่
แล้วอยากจะบอกอีกว่าเดี๋ยวเซอร์ไพรส์หลังจากเนี้ยจะเป็นเซอร์ไพรส์ที่สนุกบอกเลย
เปิดโลกกว้างให้กับ ชาย เปิดโลกกว้างกับชายแท้ได้ได้ดูนางงาม ซึ่ง
เฮ้ย
ทรายมองว่าวงการทหารไม่ไม่เคยเปิดกว้างให้กับคำว่านางงามเลย
เราจะหยุดพูดนะคะ
รักนะทราย
แต่ผู้บังคับบัญชาทุกท่าน ในวันที่ทรายกลับไป ผู้บังคับบัญชาทุกท่านบอกว่า ภูมิใจอย่างหนึ่งค่ะที่เขาบอกว่า ดูนะ ดูเราอยู่นะ แล้วเขาก็บอกว่าทำไมตัวจริงผอมจังทำไมในทีวีดูอึ๋ม <laughs> เราก็แบบว่า ก็เป็นเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งที่ทำให้วงการทหารได้รู้จัก Miss Universe Thailand อย่างแท้จริงค่ะ
อืม
แล้วก็ อยากจะขอแม่ปุ้ยตรงนี้ว่า
วิเพราะว่าวันนี้ก่อนอื่นชีกระซิบเพราะจะ
ใช่แล้ว
มีบางสิ่งบางอย่างจะมาขออนุญาตแม่ปุ้ย
ถูกต้อง
แต่หนูยังไม่ทราบว่าคืออะไรเชิญเลยลูก
ใน การประกวดต่างๆของแม่ปุ้ยอาจจะไม่มีลิขสิทธิ์ไหนที่เปิดให้คุณแม่ไปประกวดได้ แต่มีคนติดต่อหนูมา ถ้ามีโอกาสได้เป็นสายสะพายไทยแลนด์ ไปประกวด ถ้าแม่ปุ้ยอนุญาต แม่ปุ้ยจะอนุญาตให้หนูเป็นสายสะพายไทยแลนด์ไปประกวดในครั้งนี้ได้ไหมคะ
โอ้ ก็คือว่าเวทีนานาชาติได้มีการติดต่อเพื่อให้น้องสายได้ลงได้ดำรงตำแหน่งเป็นสายสะพายไทยแลนด์หรือตัวแทนประเทศไทยเข้าสู่การประกวดเพราะฉะนั้นเรื่อง
โอ้โห
detail รายละเอียดต่างๆเดี๋ยวเราจะไปคุยเป็นเวทีไหนเราจะไม่ประกาศตอนนี้ค่ะ
ยัง
ใช่แล้วค่ะ
เวทีไหน
ไม่ยัง ยังไม่
จุดประสงค์อะไรและที่สำคัญคือเราจะหานโยบายอะไรกันยังไงบ้าง
เออ
แม่ปุ้ยอยากจะบอกว่า ที พีเอ็น
ค่ะ
ของเราเนี่ยสร้างเวทีต่างๆขึ้นมาเพื่อ empower ผู้หญิงทุกคน
ค่ะ
และถ้าวันนี้ผู้หญิงไทยที่แต่งงานแล้วมีครอบครัวมีลูก
ค่ะ
จะได้ไปประกาศศักดาให้ชาวโลกเขาเห็นว่านี่คือผู้หญิงไทย นี่คือคุณแม่คนไทย
เอาแล้วค่ะ
และปุ้ยสนับสนุนทุกช่องทางค่ะ
โอ้ my god ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
เป็นการประกาศอย่างเป็นทางการนะคะแม่ปุ้ยยินดี
บาบูไฮ
เออ
ฟิลิปปินส์มีเวทีอะไรอ่ะ
แรงมาก
เตรียมเตรียมเตรียมเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะรอประกาศ
อ่า
Mabuhay ฟิลิปปินส์
ชีได้มีการทักทายเป็นภาษาเขาเรียกภาษาฟิลิปปินส์เป็นที่เรียบร้อยนั่นแสดงว่าการจัดการประกวดครั้งนี้เกิดขึ้นที่ฟิลิปปินส์แต่เวทีไหนรอการประกาศอย่างเป็นทางการนะ
ถูกต้อง
สปอนสปอนเซอร์ยังว่างนะคะสามารถติดต่อได้ค่ะ
คะ
เราติดตามนะคะแม่ๆค่ะเราติดตามกันเลยค่ะ
โอเค ขอบคุณน้องสายมากเลยค่ะ ถัดไปเลยน้องพีมรู้สึกยังไงบ้างลูกกับตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับห้าคะ
ภูมิใจมากเลยค่ะ แล้วก็ดีใจมากเลยจริง ๆ ก็ แค่สายสะพายจังหวัดก็ภูมิใจในตัวเองมากๆแล้ว เรายิ่งได้มาครอบครอง fifth runner up อีกก็ภูมิใจกว่าเดิมอีกค่ะแล้วเมื่อวานนะคะไปโรงเรียนมาก็มี
Mabuhay ฟิลิปปินส์นะคะแม่ชายเก่งมากจริง
รุ่นน้องรู้จักเราเยอะมากขึ้นภูมิใจในตัวเราทุกคนชมเราแล้วเราแบบเรามัน fulfill มากก็ดีใจค่ะที่ได้มาแม่ปุ้ยได้ให้สายสะพายนี้มาให้หนูได้เป็นความภูมิใจของใครหลาย ๆ คนอีกค่ะ
โอ้โห
โอ้ภูมิใจแทนเช่นเดียวกันนะคะจากเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเนาะพิสูจน์ตัวเองผ่านการประกวดมาและสุดท้าย
ถูกต้อง ใช่ ใช่แล้วค่ะ
ได้รับรางวัลเกียรติยศประจำตัวเองก็คือรองชนะเลิศอันดับห้านั่นเองขอบคุณน้องพีมมากเลยค่ะ
น้องยังพูดน้องยังพูดถึงโรงเรียนอยู่เลยนะคะพี่อุ๊บน้องยังไปโรงเรียนบ้างเลยนะคะ
อ่ะ ต่อไป นั่นแสดงว่ายัง
คนละวัยกับเราจริงๆใช่แล้วค่ะ
คือเราวัยกันจริงๆเราอายุห่างกันเยอะมากพี่อยากไปโรงเรียนบ้างนะคะอ่ะคนถัดไปเธอผันตัวจากการเป็นด็อกเตอร์เป็นผู้บริหาร
เปลี่ยนชุด
ยังไงคะ
และเข้าสู่เวทีการประกวดจนได้รับตำแหน่งรู้สึกไงบ้างคะดรพิมพ์คะ
เออ
ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขอบคุณแม่ปุ้ยแล้วก็ ที พี เอ็น มากๆเลยนะคะ ที่เปิดโอกาสให้ผู้หญิงที่แต่งงานแล้วได้มีโอกาสเข้ามาประกวดในเวทีอันทรงเกียรตินี้นะคะ แล้วที่สำคัญเลยต้องขอบคุณครอบครัว แล้วก็ลูกสาว แล้วก็คุณสามีที่ support มาโดยตลอด แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ที่ support ตลอดเลยนะคะ จริงๆที่มาประกวดเลยเนี่ยพิมอยากจะบอกว่าผู้หญิงที่แต่งงานแล้วหรือว่าจะมีลูกหรืออะไรก็ตามแต่หรืออายุเท่าไหร่ก็ตามเนี่ย
น้องน่ารักมากเลยนะคะทุกคนก็คือเป็นลูกของดรพิมพ์นะคะน่ารักมาก
ค่ะ
อยากปลุกพลังให้เขากลับมาดูแลตัวเอง แล้วก็เพิ่มความมั่นใจให้เขาอีกรอบหนึ่งเพื่อที่ว่าเขาทำอะไรก็ได้ ไม่ว่าเขาอยากคิดอยากทำอะไรพิมแนะนำว่าอย่างที่พิมพูดในวัน
นะครับ
keyword ว่าอยากทำอะไรทำเลย ถ้าอย่ารอช้าเวลาไม่รอใครค่ะ
เออนี่เลยนะเวลาไม่รอใครจริงๆแล้วเธอได้พิสูจน์แล้ว
ใช่ ได้พิสูจน์แล้วแล้วก็ขอบคุณ ที พี เอ็น อีกรอบหนึ่งกับคุณแม่ปุ้ยอีกรอบหนึ่งค่ะ
ขอบคุณเช่นเดียวกันนะ
โอ้โ
อ่า
คะขอเสียงปรบมือให้กับดรพิมพ์ด้วยค่ะ
ห และมาถึงท่านสุดท้ายของเรากันแล้วค่ะพี่อุ๊บขา สำหรับพี่นาตาเลียเป็นยังไงบ้าง How do you feel?
Um, first of all, I would like to thank แม่ปุ้ยขอบคุณมากๆค่ะหนูเป็นใจ แล้วก็ขอบคุณที่ให้โอกาสคาเลียได้เจอทุกคน staff จาก ที พี เอ็น ได้เป็นครอบครัว แล้วก็เจอสาวๆ all my sisters คือมันเป็นโอกาสที่ once in a lifetime จริงๆนะคะ ก็ขอบคุณจากใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
และนี่คือความรู้สึกของเธอนะคะทั้งหมด
นี่เลย มีแต่ความขอบคุณจริงๆพี่อุ๊บค่ะ
ใช่มีความขอบคุณและอยากจะบอกว่าให้ทุกคนภาคภูมิใจกับสิ่งที่ได้รับครองต่อไป
ทุกคนอยากให้ดูบรรยากาศนะคนเยอะมาก
สิ่งที่หนูได้รับที่ค่าสายสะพายตรงนี้มันคือสิ่งที่หนูพยายามและพิสูจน์ตนเองพี่ในฐานะประกวดนะคะจะติดตามผลงานของหนูทุกคนจะชื่นชมอยู่ห่างๆและที่สำคัญที่สุดเราจะ
โอ้โหชุดแต่ละคนนะคะ
support กันและกันตลอดไปขอเสียงปรบมือกับรองชนะเลิศอันดับห้า Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสี่ค่ะ
เอ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
นะคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะสาวๆขอบคุณมากเลยค่ะ
เดี๋ยวให้สาวๆเราไปพักผ่อนก่อนเลยนะคะ
เดี๋ยวนี้ขึ้นมาจอยกันอีกแน่ๆนะคะ
มาสาวๆโบกมือ
อ่ะฮะ นี่อย่าลืมเพลงน้องเอรี่ด้วยนะ เพลง
เออ
เกรงอดีเออเกรง
รถชื่อชื่อเพลงอะไรนะ
โบกมือไลฟ์หน่อย
อดีเกรง
เกรง
แล้ว
อดีเออ
อดีเกรงอดีเราติดตามได้เลย
นี่เลยเดี๋ยวมีมินิคอนเสิร์ต
และนอกจากน้องซูตี้นอกจากรองชนะอันดับ
ค่ะ
เอออุ้ยไทยแลนด์ว่ะ
ห้าวันนี้ อีกหนึ่งกลุ่มก็คือ
ไทยแลนด์แล้ว อ๋อไทยแลนด์แล้วโอเค
น้องๆผู้เข้าประกวดทุกคนปีสองพันยี่สิบ
ใช่แล้วค่ะ
สองพันยี่สิบสี่ อุ้มอยากจะบอกว่าทุกคนก็คือมาด้วยความ